สนุกสุดแสน Tarot Niramit เฮ้สวัสดีค่ะโบค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีมังกรนะคะ สู่ดวงความรักความสัมพันธ์ การงานการเงินสุขภาพในช่วงครึ่งเดือนหลังกรกฎาคม 2563 นะคะ ค่ะ ในส่วนของชาวราศีมังกรนะคะ คือผู้ที่เกิดวันที่ 22 ธันวาคมถึง 21 มกราคมนะคะ เรานับราศีกันตามศาสตร์ตะวันตกและยังเป็นดวง general อยู่นะคะ ดวงทั่วไป อย่าเพิ่งเอาไปคิดตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวเราทิ้งไว้ใต้ description box แล้วเรียบร้อยนะคะ และนี่ก็คือดวงความรักความสัมพันธ์ดวงทั่วไปของคุณค่ะ สถานการณ์ตอนนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่า ชาวราศีมังกรเนี่ย มีคนเข้าหาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยในช่วงนี้นะคะ ก็คือช่วงนี้ถ้าใครโสดเนี่ย ไม่ว่าจะสนิทหรือไม่สนิทหรือใดๆก็แล้วแต่จะมีการเข้าออกของคนนั้นคนนี้เยอะแยะเต็มไปหมด มาขายขนมจีบมาพูดมาคุยมาทักทาย แต่มันเหมือนตอนนี้ชาวราศีมังกรอยู่ในจุดที่ ไม่อยากที่จะรับ อะไรจากใครมากในตอนนี้เหมือนทุกอย่างโฟกัสที่ตัวเองเท่านั้นเป็นไพ่9ถ้วยเป็นไพ่ The Fool มันเหมือนแบบอยากที่จะชะล้างจัดการทุกอย่าง กลับมาฟื้นฟูตัวเอง กลับมาเริ่มต้นใหม่ แล้วก็พึงพอใจในจุดที่ตัวเองมีนะคะ ถามว่า มันเติมเต็มตัวเองไหม มันก็ไม่ได้เติมเต็มตัวเองหรอก แต่ณเวลาเนี้ยมันยังไม่ได้ต้องการใคร ใครเข้ามามันเป็น energy ของ Queen ถือดาบเนี่ยค่ะ มันเหมือนแบบช้าก่อนยังก่อน ฉันยังมีหลายเหตุหลายผลที่ฉันจำเป็นที่จะต้องอยู่แบบนี้ แล้วก็ไม่ได้อยากที่จะให้ใครเข้ามาในตอนนี้ ทีนี้ไพ่เดสปรากฏค่ะ ไพ่เดสปรากฏเป็นไปได้ว่าน่าจะเพิ่งเคยมีการจบความสัมพันธ์มาจากใครคนใดคนหนึ่งและคุณเองยังมีความรักและคิดถึงเขาอยู่ นะคะ เป็นไพ่2ถ้วยไพ่6ถ้วยมันคือการหวนคิดถึงความสัมพันธ์เก่าๆ หวนคิดถึงคนรักเก่า ใดๆก็ตามนะคะ คิงกับควีนถือดาบมันหมายถึงคนสองคนที่คุณรู้สึกว่ามันไปด้วยกันได้ มันมีความคล้ายกัน แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดๆก็แล้วแต่อาจจะเป็นอุปสรรคภายนอกหรือปัญหาส่วนตัวของคุณเองเนี่ยนะ ความห่างไกลเอ่ยอะไรเอ่ยมันทำให้ คุณและเขาเนี่ยต้องจบความสัมพันธ์มาแล้วคุณรู้สึกคุณเหนื่อยคุณพยายามมามากพอแล้ว แล้วมันหาจุดลงตัวไม่ได้นะคะ เหมือนพยายามที่จะให้แต่ก็ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์นี้ก็คือมันไม่ได้กระเตื้องไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจบความสัมพันธ์แล้วก็มาโฟกัสกับตัวเองดีกว่า แล้วก็มีคนนั้นคนนี้เข้ามาพูดเข้ามาคุย ตอนนี้คุณก็ไม่ได้รับอะไรเลย เพราะว่าจิต ความรู้สึก แล้วก็ความคิดถึงความรักอยู่ในอกในใจมันยังเป็นของคนเก่าๆที่คุณจบความสัมพันธ์นั้นมานะคะแล้วนี่ก็คือเรื่องราวทั่วไปนะคะ เราไปดูความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นที่ชาวราศีมังกรคิดถึงกันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ ความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นค่ะที่ชาวราศีมังกรคิดถึง เขาคนนั้นของชาวราศีมังกรค่ะรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีมังกรบ้างดูซิ เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับชาวราศีมังกร เป็นไพ่ High Priestess ค่ะช่วงนี้เขาเงียบๆไปหรือเปล่าหรือความสัมพันธ์นี้มันอาจจะ ไม่ได้มีการพูดคุยกันนะคะ หรือตัวเขาเองค่อนข้างที่ รู้สึกว่าระหว่างคุณและเขาเนี่ยมันมีการสื่อสารกันได้แม้กระทั่งเราไม่ได้ใช้คำพูดคำจาแต่เหมือนแบบเราสัมผัสกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเด็กถือถ้วยDeath 10เหรียญค่ะ สักครู่นะ เขารู้สึกผูกพันกับคุณนะเขารักคุณเหมือนกันค่ะไพ่สองถ้วยเกิดขึ้น นะผูกพันรัก แล้วก็อยากที่จะกลับมาพูดกลับมาคุยถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันมีการเงียบกันไปห่างหายกันไป เขาอยากจะบอกกับคุณว่าเขาก็รู้สึกเจ็บปวดกับการที่ความสัมพันธ์นี้มันจบไปเหมือนกัน เขาเองก็อยากที่จะสร้างมันขึ้นมาใหม่ แต่ตอนนี้มันเหมือนแบบเขาพยายามประคับประคองสถานการณ์เพื่อให้มันผ่านพ้นในช่วงเวลาเนี้ยไปก่อนพยายามรักษาใจตัวเองแล้วก็พยายามให้เวลามันผ่านไปเผื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นไปตามกาลเวลา เขาน่าจะเป็นคนจบความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า มันเลยทำให้ตัวเขาเจ็บแบบนี้แต่สถานการณ์สามารถสลับกันได้นะคะ10ดาบ เขาเจ็บปวดเขาคิดถึงเขายังเฝ้ามองดูคุณอยู่ตลอดเลยค่ะชาวราศีมังกร ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะดูเหมือนนิ่งเหมือนเฉยนะ แต่ในใจเขาแล้วจริงๆอ่ะมันเป็นการอยากที่จะกลับมาพูดกลับมาคุยอยากจะถามสารทุกข์สุขดิบใดๆอะไรอย่างเงี้ยนะสิ่งที่โบมองเห็น10ถ้วย มันเหมือนชีวิตที่ขาดคุณมันเหมือน เขาอยากที่มันเหมือนขาดการเติมเต็มอ่ะ เขาอยากที่จะหาวิธีทางอะไรก็ได้ที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมุกไปข้างหน้านิดนึงแต่ตอนเนี้ยมันยังเป็นแฮงแมนอยู่เหมือนเขายังไม่รู้ว่าเขาควรที่จะทำยังไงดีนะคะแต่ความรู้สึกลึกๆแล้วของเขาเองเนี่ยเขารู้สึกผูกพันแล้วก็ยังรักคุณอยู่มากนะ โบมองว่าอีกไม่นานนี้น่าจะมีการทนไม่ไหวนะคะจากฟากเขาเองน่าจะ มีการติดต่อสื่อสารมายังคุณเนาะ มันมีไพ่ของการสื่อสารไพ่ของการเดินทางมาหาเยอะมากความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจบมันจากกันไปไม่ว่าจะนานหรือว่าไม่นานใดๆก็แล้วแต่มันเคยเงียบมันเคยจบกันไปแต่ต้องบอกเลยว่าตัวเขายังคงอยากที่จะพูดคุยสื่อสาร ยังอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมี movement อยู่ ปัญหาความสัมพันธ์นี้คืออะไร The Fool The Sun Empress คืออะไรเอ่ย The Fool 8 ดาบคือ โบคิดว่าเป็นปัญหาขัดแย้งกันในความสัมพันธ์เนาะ ใดๆก็ตามที่มันหาจุดตรงกลางไม่ได้มันก็คนละทัศนคติ แล้วพอมันไปเรื่อยๆมันก็อยู่กันเหมือนคนละทิศคนละทางอ่ะคนละ direction พอมันอยู่กันไปมันเกิดความไม่เข้าใจมันก็เลยพอดีกว่าหยุดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเขาเองอ่ะต้องบอกเลยว่ามัน ถึงต่อให้จบและจากกันไปมันยังมีความผูกพันความรักความรู้สึกที่ดีและการอยากที่จะกลับมาอยู่แต่เหมือนตอนนี้ เขาเองยังหา จุดตรงกลางหาสิ่งที่มันควรที่จะแก้ไขตอนเนี้ยยังวางแผนกับความสัมพันธ์นี้อยู่ว่ามันควรที่จะทำยังไงดีค่ะ เนาะและนี่ก็คือตัวเขาอ่ะทีนี้เรามาดูตัวคุณกันบ้าง สถานการณ์ก็อย่างที่บอกเนาะย้ำอีกทีหนึ่งว่ามันสามารถสลับกันได้ นะคะ ตัวคุณเป็นยังไงบ้างชาวราศีมังกร ตัวชาวราศีมังกรเป็นยังไงบ้างคะชาวราศีมังกรในช่วงนี้คุณคิดยังไงกับเขา คุณเป็นคิงถือไม้เท้าค่ะเด็กถือเหรียญ10ถ้วยคุณเองก็ไม่ค่อยต่างอะไรจากเขาหรอกค่ะต้องบอกเลยว่า คุณก็ยังรักเขาอยู่ยังผูกติดกับเขาอยู่เนาะ ยังรู้สึกถึงความคิดถึงเขายังคงเป็น Family เป็นครอบครัว Devil คือ เนี่ย คุณมีการให้และการได้รับไปการให้และการได้รับในความสัมพันธ์นี้มันไม่เท่ากันมันเลยเกิดปัญหาขัดแย้งเกิดขึ้น หรือใดๆนะ บางความสัมพันธ์เนี่ยนะมันอาจจะมี คนสองสามคนเข้ามาเกี่ยวข้องในที่นี้อาจจะเป็นในเรื่องชู้สาวหรือว่าเป็นบุคคลอื่นๆก็ได้แต่ว่ามันมีคนภายนอกเนี่ยมาทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันมีปัญหากันเนาะที่ผ่านมา คุณใช้ความคิดเยอะมากเลยนะคะในความสัมพันธ์นี้ คุณค่อนข้างวิตกกังวลแล้วก็วางแผนเอาจริงๆตัวคุณนะก็ยังอยากได้ความสัมพันธ์นี้อยู่แหละ หลายท่านอาจจะเป็น Family เป็นครอบครัวกันมาเนาะ อยากจะเริ่มต้นใหม่ค่ะมันเจ็บปวดพอไม่มีกันแล้วมันเจ็บปวด แล้วคุณอยากได้ความสัมพันธ์นี้อยู่ไหมขอดูอีกทีนึง ยังอยากประคับประคองอยู่ค่ะแต่เรื่องราวในอดีตมันก็ทำให้คุณปรงได้เหมือนกันว่า มันควรจะลงทุน กับเหตุการณ์นี้อีกครั้งไหมแน่นอนคุณยังคิดถึงคนที่คุณคบหากันมานานคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ของเป็น Family นะคะ ยังคงไม่ตัดสินใจว่าจะทำยังไงในตอนนี้ตัวคุณเองยังขอนิ่ง ยังขอทบทวนตัวเองก่อนในขณะที่เขาเองก็มีภาวะเดียวกับคุณก็ยังลืมกันไม่ได้แต่ ตัวเขาจะมี movement ในเร็วๆนี้นะคะโอเคเราไปดูสถานการณ์ outcome กันบ้างจ้า เอาคำของชาวราศีมังกร เป็นยังไงบ้างคะความรักความสัมพันธ์ มังกรความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ เป็นอย่างไรบ้าง หนึ่งถ้วย สองถ้วย โบมองว่ายังตัดกันไม่ขาดแต่ปัญหาเดิมๆมันก็เสี่ยงที่มันยังมีอยู่เนาะ มันเหมือนแบบ ในใจเองมันก็ยังรู้สึกถึงความผูกพันความรักความห่วงหาที่มันยังมียังคงเลือกกันและกันอยู่ยังคงอยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้อยู่ในที่นี้มันมี10ไม้เท้าเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันหนักมันเหนื่อย อยู่ในใจเนี่ยค่ะต้องบอกเลยถ้ามีการห่างกันไปมันจะมีการคิดถึงกันมากๆเลยนะแล้วก็จะกลับมาขอโอกาสให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งในขณะที่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้อะมันยังไม่มีการแก้ไขหลายๆท่านลังเลว่ากลับมาแล้วมันจะยังคงเป็นปัญหาเหมือนเดิมไหมเนี่ยคือ point สำคัญ กลับมาแล้วมันจะดีไหมกลับมาแล้วปัญหาทุกอย่างมันจะจบไหมถามว่ามันจบไหมมันไม่จบหรอกเพราะ ไอตัวแกนปัญหาเนี่ยมันยังไม่ได้ถูกจัดการแต่คุณและเขายังต้องการกันอยู่แต่ถ้าเมื่อจัดการไม่ได้เนี่ย มันก็ยากต่อการไปต่อแต่เชื่อไหมว่าคุณและเขาเลือกกันและกันอยู่แล้วอ่ะฮะเลือกกันและกันอยู่แล้วนะคะก็เอาคำก็ประมาณนี้นะอ่ะเราลองไปดู การงานการเงินสุขภาพชาวราศีมังกรกันบ้าง การงานการเงินสุขภาพมังกร การงานการเงินสุขภาพชาวราศีมังกรเป็นยังไงบ้างคะ การงานการเงินสุขภาพชาวราศีมังกรการงานช่วงนี้โอ้โห ที่ผ่านมาอาจจะเจ็บหนักมานะชาวราศีมังกรสถานการณ์การงานค่อนข้างที่จะเป็น10ดาบอะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่ามันเหมือนแบบตอนนี้มันต้องใช้ สมองใช้ แรงกายใช้ความสามารถส่วนตัวที่มีพยายามที่จะมองรายละเอียดของงานดีๆเลยอะ จริงๆนะงานตรงเนี้ยมันจะร่วงมันก็ร่วงเลยแต่ถ้ามันจะประสบความสำเร็จมันก็จะคือสูงสุดไปเลยทั้งเนี้ยมันอยู่ที่เนี่ยค่ะ7ไพ่7เหรียญมันคือไพ่ของคนที่ พินิจพิจารณารายละเอียดแล้วก็ค่อยๆทำทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนทำอย่างช้าๆพยายามรอบคอบกับมันนิดนึงค่ะมันจะมีผลดีกับการงานในครั้งนี้เนาะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่รอบคอบปุ๊บมันก็เสี่ยงต่อการเป็น10ดาบได้เหมือนกันเพราะมันขึ้น10ดาบกับ10ถ้วยอะอยู่ก็เลือกเอาเนาะการเงินช่วงนี้ก็เครียดโอ้ my god การเงินไม่ดีเลย9ดาบเครียดค่ะกังวลแฮงแมนรายได้ช่วงนี้มัน มันไม่ได้เข้าเหมือนเดิมด้วยอะแล้วมันค่อนข้างกังวล ถ้าถามว่ามันดีขึ้นไหมโบมองว่าผ่านเดือนนี้ไปก่อนผ่านเดือนนี้แล้วมันจะดีขึ้นอาจจะมีช่องทางหรือว่าคนใดๆก็ตามที่มา support เรื่องเงินของคุณนะคะมันจะทำให้หมุนไปได้ดีมากขึ้นแต่ช่วงนี้ต้องบอกเลยแย่ ไพ่เงินทำบุญเยอะๆนะ อะสุขภาพ The Star ช่วงนี้ก็ป่วยไม่มีแรงหงุดหงิดโอ้ตายแล้ว มันเหมือนมันเป็นคนไม่ค่อยมี energy ยังไงก็ไม่รู้ช่วงนี้เนาะ มันอาจจะเครียดกังวลหลายอย่างทั้งเรื่องความรักเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องใดๆก็แล้วแต่มันเหมือนสถานการณ์ทุกอย่างมันไม่ได้ดั่งใจไปสมดมันเลยทำให้สุขภาพตัวเองนี่มันเครียด มันดูป่วยๆมันไม่ได้มีแรงมีเรี่ยวมีแรงอะไรก็ขอให้ชาวราศีมังกรสู้ๆนะผ่านช่วงนี้กรกฎาเนี่ยอดทนอีกนิดนึงมันก็จะสู่ ดวงในระยะใหม่ซึ่งตรงนั้นนะโบมองว่าเปิดให้เนาะมันจะดีขึ้นจริงๆมันจะเจ็บตัวแค่นิดหน่อยแต่ในอนาคตถ้าคุณสู้กับมันและอยู่กับมันได้นะและยอมรับนะพยายามสวดมนต์ขอพรสร้างบารมีให้ตัวเองเยอะๆตรงนี้มันจะช่วยพยุงคุณได้ถึงคุณล้มคุณก็จะล้มบนเบาะถึงเวลาดวงมันขึ้นปุ๊บคุณก็จะขึ้นแบบรุ่งโรจน์เลยชาวราศีมังกรไม่มีใครตกตลอดไปแล้วก็ไม่มีใครที่ค้างเติ่งอยู่บนฟ้าตลอดไปชีวิตมันไม่แน่นอนนะคะทางแต่ถ้าจะให้ดีก็คือต้องประคับประคองชีวิตให้ดีที่สุดนะคะเอาละค่ะไปแล้ววันนี้ชาวราศีมังกรพบกันใหม่ episode หน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย